รู้สึกเมืองนี้มันเงียบสงบจริงๆเลยนะเนี่ยอยากหาอะไรใหม่ๆทำในเมืองนี้บ้างวะ แม่งเอ้ยฉันว่าฉันได้ยินเสียงแปลกๆว่ะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม People Playground อีกแล้วนะครับผมวันนี้ใน People Playground แล้วก็มาด้วย mod Attack on Titan กันนะครับผมซึ่ง Attack on Titan นี่เป็นอนิเมะที่ค่อนข้าง popular มากเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ดูนะครับผมก็ดูแค่ภาคเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลยนะฮะวันนี้ไททันได้มาอยู่ใน People Playground เต็มไปหมดเลยนะครับผมโอ้โหมีไททัน60 เมตรด้วย ตัวยังใหญ่ดูสิฮะ โอ้โห แม่งตัวคนแค่เนี้ยคนแม่งตัวแค่เนี้ยไททันแม่งตัวอย่างใหญ่60 เมตรอะ unfreeze แม่งเลย <laughs> เดี๋ยว ไททันมันเป็นอะไรวะ เดี๋ยว ทับไปหมดเนี่ย โอ้โห เละหมดเลยทับ นี่เหยียบเศษซากโอ้โหหายหมดเลย แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมไททันมันต้องนอนกลิ้งอย่างนี้ด้วยนะเพื่ออะไรนะฮะหรือว่ามัน broken ก็ไม่รู้นะฮะ mod ตัวนี้แต่ถึงจะ broken ยังไงแล้วก็เอามันมาเล่นได้นะครับผมนี่เอาหมุนเล่นเลยไททันตูบินไปสักไกลแล้วผมอยากรู้ว่าถ้าผมเอาปืนยิงไททันนี่ไททันมันจะเป็นอะไรไหมเดี๋ยวเพื่อนง่วงเลยเพื่อน <laughs> ง่วงเลยเพื่อน เอา เราไม่ต้องก้มขนาดนั้นเดี๋ยวเราเข้าใจว่านายเหมือนจะง่วงอ่ะแต่ช่วยนี่เอาไปเลยสกาเอชเรา เอาถึงเอา เสกปืนมาปุ๊บถึงก็เอาหน้าขึ้นเลย <laughs> เดี๋ยวไม่ต้องสั่นขนาดนั้นเดี๋ยวนายก็จะได้ไปสบายแล้วเพื่อนเดี๋ยวเรายิงจากตรงแขนดู โอ้ยเหมือนเจ็บเหมือนมีเจ็บ แต่ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผม unfreeze ขาก่อน โอเค ตามสบาย <laughs> ตามสบายอยากนอนก็นอนเพื่อน เดี๋ยวช่วยยิงตูดแม่งเลย โอ้โหไม่เข้าเลยยิงไม่เข้าสงสัยต้องเจอปืนเลเซอร์ซะแล้วแหละ นี่เอา วะเดี๋ยวทำไมไหม้วะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวไททันตูหายไปไหนแล้วโอ้โห map แม่งมืดหมดเลยเดี๋ยวผมเพิ่งรู้นะว่าเอาปืนเลเซอร์ยิงไททันแล้วมันไหม้อะลองดูอีกทีดิ โอ้โหมันจะกับเผาศพ <laughs> เอาเข้าไปคราวนี้แม่งไหม้ยาวเลยนะดู map แม่งมืดหมดเลยโอ้โหไม่หยุดไหม้ด้วยเดี๋ยวไททัน มันมีอะไรเป็นชนวนวะเนี่ยโอ้โห นี่ฮะคือซากศพไททัน ตัวขาดครึ่งเลย น่ากลัวปืนเลเซอร์นี่ไททันมันแพ้หรือไงก็ไม่รู้นะทำไมมันยิงแล้วมันไหม้เลยดูเหลือแต่ขาขาดครึ่ง แค่นี้ก็น่าจะตายแล้วนะครับผมไม่ตายก็ไม่รู้แล้ว <laughs> เอาแล้วนะฮะระหว่างเท้าไททันกับตึกนี่ใครมันจะทนกว่ากันนะฮะดูความสูงของไททันนะฮะ <laughs> บานเป็นหลักนิดเดียว เราจะมาดูกันว่าเท้าไททันกับตึกนี่ใครจะทนกว่ากันนะฮะวันเรามาเริ่มเลยดีกว่า มาเริ่มจากก้าวแรกโอ้ย เดี๋ยว ไททัน ไม่ทันอะไรเลยโอ้โหเท้าไททันแม่งอาวุธทำลายล้างชัดๆเลยดูเอาเตะเตะอีกนี่ หายหมดเลยครับพอดีไททันมัน broken นะครับผมก็ไม่รู้ทำไมนะผมเลยต้อง freeze มันไว้อย่างนี้นะถ้าผมจะ unfreeze ให้ดูนะฮะนี่มัน broken อย่างนี้มันเป็นหาอะไรของมัน <laughs> แม่งนอนก้มตลอดเวลาเลยแม่งอย่างฮาเลยรู้สึกง่วงมากไหมเพื่อน ไปสู้กับไททันเกาะไป นี่ลงมา <laughs> ตอนนี้มันก็ broken เหมือนกัน <laughs> ไปเพื่อนกระโดดเตะมันอุ้ยตัวเละมันเลยโอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลยเตะไม่เข้านะครับผมตัวแม่งเละไปแล้วอีกรอบหนึ่ง โผโอ้โห ลอยไปเลยเพื่อนโอ้โหลอยไปสักไกลเลย <laughs> ลอยไปดาวอังคารแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าไททันเกาะถ้าโดนทับนี่มันจะเป็นไงไหม นะเสกไปเยอะๆเลย นี่แล้วก็เอาไททัน60 เมตร ทับแม่งให้หมด <laughs> หายหมดเลย โอ้ย broken ชิบหายแม่งลอยหายไปไหนแล้ววะนะเราจะทำการเอาไททัน drop มาจากบนฟ้านะครับผมเพื่อมาทับลงบนเมืองนี้เลยนะครับผมดูจากสภาพเมืองแล้วนี่ถ้าเอาลงมาจากบนฟ้านี่ผมว่าไม่น่าเหลือว่ะไททันแม่งตัวอย่างใหญ่ไปเลย3 2 1ลงไปเลยเพื่อน ลงไปทับเลยโอ้โห ลงมาแล้วแต่ สงสัยง่วงจัด <laughs> ดูท่าแม่งดิ โอ้ ทับให้หมดดิ ทับให้หมด แหลกสลายหมดเลยฮะนี่บ้านอีกหลังหนึ่งบ้านอีกหลังหนึ่งทับให้หมด โอ้โหเศษซากกระจุยหมดเลย โอ้โหเห็นถึงกระดูกเลยเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ยนึกว่าจะถึกจริงแต่เปล่าเลยมันก็เจ็บได้เหมือนกันทับให้หมดนี่โอ้โห เศษไปกระจุยไปทั่วแมปเลยเอเลนเยเกอร์ อย่างหล่อเลยขาดไปไม่ได้ต้องมีดาบด้วยนี่จัดไปหยิบเข้าไปเลยไปเอเลนภารกิจนายอยู่ข้างหน้านะนายต้องไปจัดการไททันเกาะข้างหน้านายนะบินขึ้นไปฟันหัวมันได้ไหมไปกระโดดไปเลยเพื่อนว้าไปเลยเอเลน นี่โอ้โห เดี๋ยวยังไม่ทันตัดคอตายหาแล้ว <laughs> จบแล้วเอเลนตูเดี๋ยวเอาขึ้นมาก่อนอย่าเพิ่งตายเอเลน นายเอาดาบฟันหัวมันสิ เอาดาบฟันมัน นั่นแหละเรียบร้อยครับไททันล้มลงโอ้โห <laughs> มันก็ทำได้นะโคตรเจ๋งอะเฮ้ยเอเลนแม่งยังโหดเอา <laughs> ดาบแม่งปักตีนตัวเอง <laughs> จบแล้วเอเลน จบแล้วเอาดาบออกเอาออก เอาออกสิเอเลนอยาก เรียบร้อยอ่ะซิมซ้ำด้วย <laughs> ผมอยากรู้จริงๆนะครับถ้าเอารถถังยิงไททันเกาะนี่มันจะเข้าไหมนะฮะมันเรามาลองดูกันเลยดีกว่า โอ้โหเข้าท้องนะครับมันไม่ระเบิดนะฮะแต่มันต้องยิงไกลๆกว่านี้หรือเปล่าวะเดี๋ยวนะ ยิง <laughs> ยิงโดนตูดแพ้เลยเอาแม่นๆเอาแม่นๆแม่นๆนี่ อีกรอบหนึ่งอุ้ยเฉียดไปเล็งไปที่หัวนี่โอ้โหไม่เข้าเลยฮะทำไมรถถังมึงยิงไม่เข้าเลยวะมันไม่เป็นระเบิดวะรถถังมึงใส่กระสุนระเบิดมามันเนี่ย <laughs> ไม่ยิงไม่ระเบิดเลยเอาดูสิ นี่โอ้โห <laughs> มันยิงกระสุนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยแต่ท่านนายต้องตอบโต้มันแล้วแหละนายจะโดนยิงอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ ไปเพื่อนตอบโต้มัน ภารกิจ <laughs> หัวเละเลย เหยียบเข้าไปแรงๆ <laughs> แฟงเห็นกระโดดกันเนี่ยปืนแม่งจ่อบนหัวเลยยิงซ้ำอีกไอ้นี่นายจะไม่ไปช่วยเพื่อนนายหน่อยแล้วเนี่ยเพื่อนนายได้โดนรถถังยิงจนเละแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะช่วยอีกแรงนึงโดดทับ รถถังแม่งไม่เป็นอะไรเลยนะฮะโอ้โหผู้ที่ชนะก็คือรถถังนั่นเองนะครับผมแม่งไม่เป็นอะไรเลยนะไททันแม่งกระโดดทับแม่งตัวเองเละแทนนะฮะกิ้งแบบนี้ต้องเจอนิวเคลียร์สักโลกถึงจะเป็นอะไรไป <laughs> โอ้โห เดี๋ยวจะบอกว่ารถถังผมไม่เป็นอะไรเลยอะ เฮ้ยเอาจริงดิ <laughs> เฮ้ย เป็นไปได้เว้ยผมก็เพิ่งรู้นะครับรถถังแม่งจะโหดอะไรขนาดนี้นะแม่งไม่เป็นหาอะไรเลยกระทั่งนิวเคลียร์นะฮะเฮ้ยผมว่าแม่งต้องเจอหลุมดำสักหน่อยแล้วว่ะ เนี่ยเจอหลุมดำเสร็จเปิด generator อ่ะโอ้ รถถังแม่งทนทุกอย่างแต่แม่งไม่ทนหลุมดำจบแล้วเดี๋ยวอยากรู้ว่าลองดูไททันได้ไหม ดูไททันอุ้ยไททันแม่งเตะหายไปเลยเดี๋ยวนะมันจะโหดไปเปล่าวะแม่งเตะหลุมดำหายในชั่วพริบตาเลยโอเคเอาใหม่นะครับผมไททันแม่งเตะหลุมดำหายไปเลยเราจะลองลูกที่2ดูว่ามันจริงไหม อ่ะ โอเค อุ้ยเดี๋ยว รู้สึกจะดูดไททันไม่เข้านะครับผม หายไปแล้ว โอ้คนนึกว่าดูดไม่เข้าทีแรกผมตกใจนึกว่าไททันแม่งเตะหายไปนะฮะไหนอยากเห็นไททันลิงลงมาหน่อย เดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้ทุกตัวเลยหรือไงวะ ทำไมไททันมันต้องกิ้งทุกตัวแล้วผมไม่เข้าใจอ่ะลงมาโอ้ยกับโดนเสาทิ่มไข่อุ้ย ตึกพังครับ ทับซ้ำโอ้ยโอ้ไททันไหม้เลยผมไม่รู้ทำไมไททันมันโดนอะไรนิดหน่อยมันก็ไหม้แล้วนะครับผมดูตอนนี้จอผมดำไปทั้ง map แล้ว ดูนี่ครับดูไฟจากระยะไกลดิแม่งโคตรสว่างเลยว่ะทั้ง map เนี่ย เฮ้ยมิคาสะฉันว่าฉันชอบเธอว่ะ
ฮะชอบกูตรงไหนเหรอ ชอบกูตรงไหนเหรอ
ชอบตรง กล้ามเธอ
เฮียนี่แม่ง กล้ามพ่อมึงอะกล้ามเฮียอะไรกล้ามเฮียอะไรกล้าม
ผมอยากรู้ว่าถ้าเอาเอเลนปะทะกับไททันเกาะนี่จะเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับผมอย่างแรกต้อง go berserk ทั้งคู่เลยโอเคไปเลย มันเตือนอย่างงี้วะเดี๋ยวช่วยมาเข้าไปใกล้เอเลนต่อยมันโอเคสวน ถีบ เอเลนเริ่มมีบาดแผลแล้วนะโอเคเอเลนนายต้องสวนมันแล้วแหละไป สวน กระโดดถีบ ถีบซ้ำ กระโดด ถีบยอดหน้า เอเลนเรารู้ว่านายสามารถ เอาชนะไททันเกาะได้ จัดไปเลย ด้วยท่ามวยปั้มชั้นยอดของเอเลน ฉันว่าการต่อสู้มันกากไปเอานี่ไปเก็ต ไททันเล็กลอยเลยนะครับผมโอเครีวาย <laughs> เอารีวายจะไปไหน รีวายได้เห็นเอเลนตายกับไททันเกาะไหมแล้วได้เห็นข้างหลังได้ <laughs> อะไรวะเนี่ยจัดการรีวายหน่อยเลยสงสัยโอเคจัดการรีวายครับอ่ะโอ้ย รีวายแม่งลอยเลยเดี๋ยวรีวายนายไหวไหมนะ <laughs> เดี๋ยวโหยังไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวกิ้งใหญ่เลยทับอีก <laughs> เดี๋ยวทับตรงนี้ แผะ เรียบร้อย <laughs> รีวายก็ไม่เหลือซากแล้วผมอยากรู้ว่าไททันมันสามารถกินคนได้ไหมนะผมจะเอามิคาสะไปให้เอเลนกินดูนะดู <laughs> มิคาสะไปเลยให้เอเลนกินซะดีๆเฮ้ยเดี๋ยวรู้สึกจะเอาทะลุปากได้นะฮะ <laughs> มิคาสะเจอเข้าไปในปากแล้ว โอเคอยู่ที่นั้นแหละมิคาสะเอาเดี๋ยวทะลุเลยทะลุเอาออกมาได้ไงวะน่ะ อุ้ยกินไม่ต้องใส่ต้องเหยียบซ้ำ เละเลยโอเคกำจัดไททันเอเลนทิ้งด้วยดาบคาตาน่านะฮะนี่ เสียบเข้าไปเรียบร้อยฮะโอ้โหมาเสียบเข้าไปอีกรอบนึงเอา <laughs> ล้มเรียบร้อยเขียนล้มอย่างนี้สบายหน่อยงานง่ายจิ้มนี่ เรียบร้อยไหมโอ้โหเห็นเขาทิ่มกันที่คอนะผมในการ์ตูนทิ่มตูดก็ได้นี่ <laughs> ปักกลางตูดไททัน <laughs> มันยังโอ้โหดูท่าแล้วคงจะเจ็บไปยันลิสีดวง <laughs> แถมให้มีระบบไฟฟ้า <laughs> ช็อตตูดไททัน <laughs> เสียบเสร็จแล้วก็ดึงออกชึ้ง <laughs> โอเคนะครับผมเราจะลองเอาไททัน60 เมตรมาลองเตะไททันตัวเล็กกันดูนะครับผมว่ามันจะกระเด็นไปไกลแค่ไหนนะฮะเมื่อกี้เราลองเอาเท้าไททัน60 เมตรเตะใส่บ้านไปแล้วนะครับผมซึ่งบ้านเละกระจุยเลยนะครับครั้งนี้เราลองเอาไททันโดนเตะกันบ้างนะครับผม จัดไปเลย ไปเลยอุ๊ยเดี๋ยว ยังไม่ได้เตะเลยเอาใหม่อ่ะเตะเข้าไป <laughs> แม็กลอยไปนู่นเลย ทำไมเตะแรงเกินค่อยๆเตะ เนี่ยโอ้โหบ้านเมืองกระจายเลยเดี๋ยวต่อไปเป็นไททันเกาะมันต้องโดนเตะอย่างนี้บ้าง <laughs> โอ้โหมาไททันลิงมาตาได้แล้วจัดไป <laughs> เละเลย อ่ะอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ตัวเล็กเกินเตะโดนมาเนี่ยโอ้โหเตะไม่ถึงฟุบเตะวุด <laughs> ลอยไปนู่นเลยเอาอีกตัวหนึ่งอ่ะตัวนี้ <laughs> ไปไหนวะน่ะโอ้โห แม่งลอยไปอยู่นี่กันหมดเลยฮะตัวเราเตะลอยไปไกล <laughs> เหมือนเกมที่มันแบบต้องมานั่งใช้ไอ้ปืนใหญ่มายิงบ้านให้พังนะครับผมถ้าใครเคยเล่นนะ <laughs> อุ๊ยบ้านล้มเลยพังให้หมดฮะเอาให้พังให้หมดอ่ะไปเลย ไอ้ <laughs> ไม่โดนฮะต้องเอาโดนตรงนี้ อ่ะเราจะเอาให้โดนตรงนี้สัก2อันนะจัดไป ทางนี้แหละน่าจะโดน นี่โอ้โห ตึกเละเลยครับเรียบร้อยฮะ เหลืออีกอันหนึ่งที่ยังไม่ล้มฮะเหลืออีกอันหนึ่งครับที่ยังไม่ล้มนะฮะอันนี้ อ่ะอีกรอบหนึ่งน่าจะได้แล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวไปเตะติดขาเลยแล้ววะเนี่ย เตะไปเตะไปเฮ้ยย่า เรียบร้อยฮะโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับผมเตะให้หมด นี่ <laughs>